โอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมาพบกับyahugamerอีกแล้วกับการกินวาซาบิกับน้ำโค้กกับเรานะครับอุ้ยเขียวอือเลย มันเห็นเป็นสีเนี่ยวะโอเคนะครับผมเดี๋ยว นะวาซาบิเนี่ยโอ้โหอย่างเยอะเนี่ยสีเขียวเลยอะ เราจะมากินกับน้ำโค้กนะครับผม
เดี๋ยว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 แล้ววาซาบิบ้านไหนมันสีชมพู คือต้องสีเขียวแล้วสิ
เนี่ ยสีเขียว เนี่ยโอ้โหอย่างเผ็ดเลยนะครับผม มา เอาวะ เสียว ยังหวานเนอะ
เก็บกี่ถุงแล้วน่ะ สองถุงเหรอ สามถุงเคยซื้อสองถุง
โอเคนะครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ